บ่าย2โมงตรงพรุ่งนี้เรามีนัดกันทีมชาติไทยชนกับทีมชาติบาเรนใครชนะได้ตั๋วไปชาเลนเจอร์ครับมีโอกาสไปเล่น VNL ถ้าได้แชมป์รายการนั้น และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร แล้ววันนี้โอ๊กรวบรวมคอมเมนต์มาด้วยครับของแฟนชาวอินโดว่าเขาจะมีอะไรจะบอกเราไหมหลังจากที่เราจะไปเจอบาเรนในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าอินโดเนี่ยเอาชนะบาเรนมาแล้วนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรสิ่งไหนที่ทีมชาติไทยเนี่ยต้องกังวลบาเรนบ้างหลังจากที่พวกเขาพลิกนรกเอาชนะเกาหลีมาได้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับรถยนต์ Suzuki นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาทตอกย้ำความ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทมีจำนวนจำกัดพร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับแล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเข้าชิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวอลเลย์บอลชายเนาะแล้วคู่แข่งสำคัญของเราครับนั่นก็คือบาเรนครับที่ต้องบอกว่าพวกเขาเอาชนะเกาหลีใต้มา 3-0 นะซึ่งก็ต้องบอกว่าแหมสบายๆนะสำหรับบาเรนถึงแม้ว่าชื่อชั้นเกาหลีใต้เนี่ยจะดูเหนือกว่าแต่พอเล่นเข้าจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นบาเรนที่ดูดีกว่านะครับและแน่นอนครับคู่แข่งของเราพรุ่งนี้ครับการที่พวกเขาชนะเกาหลีใต้มาเนี่ยต้องบอกว่าผลงานพวกเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะแต่ถ้าเราจะมองมุมนั้นครับไม่ใช่ว่าบาเรนพวกเขาจะไร้พ่ายจะแข็งแกร่งไร้เทียมทานขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในรอบแรกเนี่ยพวกเขาก็ได้พ่ายแพ้ต่ออินโดนีเซียมานะครับ3-2 เซตและพวกเขาก็เสียเซตให้ศรีลังกาด้วยเพราะฉะนั้นครับถึงแม้ผลงานในรอบตัดเชือกพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหนในการชนะฟิลิปปินส์ 3-0 ชนะออสเตรเลีย 3-1 และชนะเกาหลี 3-0 เนี่ยแต่โอก็ยังมองว่าถ้าพวกเขาแพ้อินโดนีเซียมาและเราชนะอินโดนีเซียมาได้เพราะโอ๊กมองว่ามันก็ยังมีมุมที่ทีมชาติไทยยังจะสามารถเอาชนะบาเรนได้อยู่เหมือนกันครับแต่สิ่งที่ต้องกังวลนะครับโอ้โหเกมบล็อกของบาเรนดีมากๆในเกมที่เจอเกาหลีใต้แล้วก็การตีของบาเรนครับตีหนักมากๆซึ่งโอ๊กมองว่าตรงนี้ก็คงจะเป็นจุดสำคัญของบาเรนเขาแหละครับที่เอาชนะทางด้านของเกาหลีใต้มาได้นะครับแต่เพื่อนๆอาจจะคุ้นชื่อบาเรนครับว่าเฮ้ยทีมชาติไทยเอาชนะไปได้แล้วไม่ใช่หรือนั่นเป็นชุดเด็กนะครับชุดเด็ก U21 ของเราเอาชนะบาเรนไปได้3-2 ในขณะที่บาเรนเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับนั่นหมายความว่าถ้าวัดกันตรงๆแล้วครับในเรื่องมาตรฐานบาเรนกับทีมชาติไทยเนี่ยโอ๊กว่าไม่หนีกันเอาจริงไม่หนีกันแล้วก็ไม่ต่างกันมากโอ๊กมองว่าทีมชาติชุดใหญ่เราสู้กับบาเรนได้อย่างแน่นอนเปอร์เซ็นต์ในใจโอ๊กนะน่าจะ 50-50 ในการเจอบาเรนนะครับฉะนั้นครับจัดหนักจัดเต็มโอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยถ้าเรา top form เราเล่นแบบไม่กดดันเล่นเหมือนฟอร์มที่เจออินโดเล่นเหมือนฟอร์มที่เจอเวียดนามแบบนี้ โอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยจะมีโอกาสเอาชนะบาเรนได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเกมพรุ่งนี้ต้องไปวัดกันนะครับบ่าย2โมงดูไปแล้วไป by Oaker บรรยายสดเหมือนเดิมนะครับและต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียครับที่พวกเขาเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยบาเรนเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้นะครับแล้วพวกเขาเคยชนะบาเรนมาแล้วพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรและเขาคิดว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะไปได้หรือไม่วันนี้เรามาดูคอมเมนต์ของแฟนชาวอินโดกันครับโดยคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าบาเรนเป็นทีมที่ดีแน่นอนอินโดนีเซียเอาชนะเขามาได้ในรอบแรกแต่เจอทีมชาติไทยบอกได้เลยว่าบาเรนมีโอกาสที่จะแพ้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบาเลนแข็งแกร่งนะแต่ฉันเชื่อว่าทีมชาติไทยจะสู้ได้สูสีเสียดายถ้าอินโดนีเซียผ่านทีมชาติไทยไปได้การเจอบาเลนก็คงไม่ใช่เกมที่ยากสำหรับอินโดนีเซียและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการที่บาเรนชนะและเข้ารอบชิงได้นั่นหมายความว่าอินโดนีเซียไม่ได้อ่อนแอสักเท่าไหร่แต่เราผิดพลาดเองในเกมที่เจอกับไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกอินโดนีเซียทำงานหนักมากๆกว่าจะชนะบาเรนเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทีมชาติไทยจะเอาชนะบาเรนไปได้เพราะพวกเขาชนะทั้งออสเตรเลียและเกาหลีใต้มาก็แข็งแกร่งจริงนะบาเลนเท่าที่โอ๊กดูเนี่ยก็เอาเรื่องแหละครับและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าถ้าอินโดเข้าชิงมันมีโอกาสที่เราจะชนะบาเลนนะแต่เสียดายเราโดนทีมชาติไทยเล่นงานและแน่นอนทีมชาติไทยก็มีโอกาสเอาชนะบาเลนเช่นเดียวกันคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายินดีด้วยนะทีมชาติไทยที่ได้เจอกับบาเลนขอให้พวกนายเอาชนะบาเลนให้ได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบาเรนเนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีตอนเจอกับอินโดนีเซียแต่นั่นแหละครับเขาแก้ไขข้อผิดพลาดได้หมดแล้วทำให้ตอนนี้พวกเขาได้เข้าชิงการชนะเกาหลีใต้แสดงว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบาเรนที่พ่ายแพ้กับอินโดนีเซียตอนนี้ได้เข้าชิงแล้วและโชคร้ายที่เจอกับทีมชาติไทย อินโดนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆนะคอมเมนต์นะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีแพ้กับบาเรนเพราะฉะนั้นเกมพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่โคตรสนุกและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่างานหนักของทีมชาติไทยแน่นอนในการเจอกับบาเรนแต่แน่นอนทีมชาติไทยจะสู้อย่างเต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบาเรนชนะเกาหลีใต้สู้ๆนะอนุรักษ์ฉันเชียร์นายและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียชนะบาเรนได้แต่แน่นอนเราแพ้กับทีมชาติไทยแบบนี้ทีมชาติไทยก็มีโอกาสชนะบาเรนแต่แน่นอนงานนี้มีถึง5เซตเป็นไปได้อันนี้โอเห็นด้วย5เซตมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆครับ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าในที่สุดประเทศไทยก็เข้ารอบอินโดนีเซียควรจะมีคุณสมบัติในการเข้ารอบจิตใจเราต้องนิ่งกว่านี้ก็แอบเห็นด้วยนะแมตช์ที่เจอกับไทยเขาดูจะไม่ค่อยเป็นตัวเองสักเท่าไหร่อาจจะเพื่อนเจ็บด้วยอะไรแบบนี้นะครับแต่ทีมชาติไทยวันนั้นจิตใจเราแข็งแกร่งจริงๆครับอันนี้ยอมรับนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสู้ต่อไปอินโดนีเซียแก้ไขจุดอ่อนทีมชาติไทยชนบาเลนพรุ่งนี้โคตรน่าดูโหน่าดูจริงๆนะคือถ้าชนกับเกาหลีเนี่ยโอ้ว่าทีมชาติไทยเป็นรองนะแต่พอซัดกับบาเลนแล้วเนี่ยแหมมันก็ 50-50 ไง ลุยกันมันแน่นอนครับ แล้วคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมบาเลนแพ้เราแต่เขาก็เข้าชิง และคอมเมนต์ต่อไปครับที่เราชนะบาเลนเพราะเขาไม่มีอนุรักษ์แข็งแกร่งมากๆโอ้โหของจริงนะน้องเต้ยของเรานะครับ แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนอินโดนีเซียครับที่ต้องบอกว่าเฮ้ยเขาคาดการณ์อย่างไรนะครับเกี่ยวกับที่ไทยจะเจอกับบาเรนในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะเป็นมหามิตรจริงๆครับในการคอมเมนต์นะดูจะเอาใจช่วยทีมชาติไทยเป็นพิเศษนะครับแล้วก็วิเคราะห์กันแบบตรงๆอ่ะเนอะซึ่งผมมองว่าเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆครับสำหรับประเทศอินโดนีเซียนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับพรุ่งนี้บ่าย2ทีมชาติไทยชนบาเลนชนจังๆชนจะจะดูไปแล้วไป by Oaker บรรยายเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ